ร้านที่ไปกินอเมริกาโน่ร้อนและกาแฟฟิลเตอร์มาคิดว่าอร่อยวันนี้อยากจะมาแชร์ค่ะ Brewell บี เค เค ค่ะทุกคนเป็นร้านที่วันนี้นะคะ มุกขับมาตั้งแต่เช้าเพราะร้านเขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงสาวๆขับรถมาคนเดียวที่จอดรถสะดวกกว้างขวางจอดง่ายมากค่ะ
ส
คิดเมนูมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วว่าจะดื่มอเมริกาโน่ร้อนมาถึงก็สั่งเลยเป็นเมล็ด signature ปกติตอนเช้ามุกจะดื่มอเมริกาโน่ร้อนหรือไม่ก็เอสเปรสโซ่ค่ะแต่ว่าวันนี้สั่งครัวซองมากินกับสกอนส์ด้วยแล้วก็ต่อด้วยกาแฟฟิลเตอร์กันต่อเลยพี่ตุลนะคะเจ้าของร้านมายืนชงให้เลยนี่บาริสต้าสายแข่งนะคะคนนี้เขามีร้านแรกอยู่แล้วที่แม่สายนี่สาขาที่สองค่ะเริ่มจากอ่ะดมก่อนเลย
วันนี้
อันนี้เมล็ดกาแฟฟิลเตอร์ที่เราสั่งไปนะคะ พาเพื่อนมาหลายๆคนนะคะ เราก็จะได้ชิมมาหลายเมล็ดแบ่งกันค่ะ ก็จะไม่ต้องแบบกินอันนึงให้หมดไปเลยได้ลองหลายอย่างตอนแรกจะถ่ายสกอนมาแต่ว่าไม่ทันนะมันหมดไปแล้วอะกินเร็วมากบรรยากาศร้านค่อนข้างชิลนะคะ
ตอน
ทุกคนใครมาก็คือนี่อ่าเค้กเต็มตู้สกอนเต็มเลยนะคะ อยากสั่งอะไรสั่งได้เลยถ่ายรูปเพียบค่ะแต่มุกถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ
มุม
ก็มาทำลาเต้อาร์ตค่ะ ไม่ได้เทมาหลายอาทิตย์นะคะ แอบมึนๆเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะยังเทได้อยู่ไหมอ่ะสรุปว่าเทได้นะคะ ใครอยากมาอเมริกาโน่ร้อนตามมุกมาร้านนี้เลย